สวัสดีจ้าเจี๊ยบจ้า สวัสดีจ้าเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ แล้วก็แม่ๆ ทุกคนเด้อจ้า ค่ำมาแลงมาหาของกินเด้อจ้า นี่มื้อนี้เป็นวันพระเด้อจ้า จะชวนพี่น้องทุกๆ คนมากินข้าวนำกัน ฮู้บ่แม่นหยังข้าวแลงเฮา ข้าวจี่จ้า นี่จ้าข้าวจี่ ข้าวจี่แซ่บๆ ฮ้อนๆ เด้อจ้า นี่ข้าวจี่เด้อจ้า นี่ข้าวจี่ฮ้อนๆ จ้า หอมๆ น่ากินจ้า อันนี้ก็จะเป็นข้าวเหนียว ข้าวเหนียวข้าวก่ำสีดำเนาะจ้า นี่ ข้าวเหนียวข้าวก่ำสีดำข้าวหวานนะจ้า เมนูรอบค่ำจ้ะ อันนี้ล่ะ มาให้พี่น้องเบิ่งมากินนำกัน หอมๆ จ้า เอามาแต่ไส อ๋อ ซื้อมา <laughs> ซื้อมาจากตลาดนะจ้ะพี่น้อง ตอนนี้ยังบ่อยากเป็นคนดังจ้ะ บ่อยากดัง เมื่อยๆ ล้าๆ เฮ็ดงานส่งการบ้านเพิ่นหลายๆ เลยบ่อยากดัง ดังหยัง ดังไฟ <laughs> ดังไฟจ้ะ ที่จริงก็ข้าวเหนียวก็มีอยู่เด้อจ้ะ ข้าวเหนียวก็มี ถ่านก็มี เตาก็มีจ้ะ คันขยันเนาะ <laughs> คันขยันเนี่ยก็ดังไฟเอาจ้ะ ดังไฟ จี่เอาก็ได้เนาะจ้ะ จี่แซ่บๆ คือกันล่ะจ้ะนี่ แต่ว่าช่วงนี้ยังบ่อยากดังจ้ะ ก็เลยบ่ได้ก่อไฟ <laughs> ก็เลยมากินข้าวจี่ซื้อเอาจ้ะ ก็มีอีกเมนูหนึ่งเด้อ เพื่อบ่อิ่ม นี่จ้า สปาเกตตี้ สปาเกตตี้กินกับซอสพริกกับซอสมะเขือเทศนะจ้ะ เลือกเอาสิกินหยังจ้ะ เมนูวันพระเฮาก็กินง่ายๆ แบบนี้ล่ะ ง่ายบ่ <laughs> มีสปาเกตตี้เพื่อได้กินง่ายๆ เนาะ นี่จ้ะ นี่ก็ซื้อมาคือกันจ้ะ ซื้อมาจากตลาด ซื้อมากินคือกันจ้ะ ยังบ่อยากดัง ก็เลยซื้อมาแบบกินสำเร็จเลย ก็เลยมาชวนเพื่อนๆ เนาะจ้ะ ที่กินอาหารเมนูวันพระบ่กินเนื้อสัตว์กันมื้อนี้เนาะ หรือว่าเพื่อนๆ ทุกๆ คนที่ว่าอยากกินนำกันเนาะจ้ะ ข้าวจี่ก็มากินนำกันเด้อจ้า มาเด้อ ข้าวจี่เฮาแซ่บๆ เด้อจ้า